เริ่มมาที่ทางว่าเก็บลูกพรุนวันนั้นนี่ แต่ว่าเดินมาไกลหน่อย ดู ยายว่าจะไม่ถ่ายคลิปให้ดูแล้วแหละ แต่ว่าแฟนยายเขามาถามว่า วันนี้ไม่ไปเล่นกีฬาเหรอยายบอกเฮ้ยลืมถามว่ากี่โมงแล้วเขาบอกว่าหกโมงปกติหกโมงครึ่งเนาะไป
โกหก
ฮะโกหก
โกหก
วัดโกหกไอฮาบกิซักลืมลืมลืม สวัสดีจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆเมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้า มาสำรวจสวนพริกกันนะคะหลังฝนตก หลังฝนตก พริกใหญ่ล้มระเนระนาดหมดเลย มาผูก มามาผูกพริกก่อน มาดึงขึ้นเดี๋ยวยายจะพาไปตัด ต้นไม้มาทำทำอะไรอะเขาเรียกทำอะไรทำคางให้พริกเห็นปะนี่แดงแล้วเริ่มแดงแล้ว ไม่แดดส่องมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้ กิ่งไม้ก่อน <laughs> อันนั้นมันไม่พอ ตัดกิ่งไม้ก่อน นี่นะคะ ยายว่าจะถอนหญ้าออกจากพริกตรงนู้น ไม่ถอนแล้วเดี๋ยวจะตัดใบพริกออกหน่อยใบมันเยอะเกินต้องการแสงแดดหน่อยให้เขาพริกเขาสุก เนาะถ้าใครจำได้ตรงนี้เป็นผักนะ ยายถอนผักคาโลน่าออกแล้วก็มาปลูกพริกจำได้ไหม ผักดอกสีเหลืองๆน่ะ นี่นะ เห็นไหม ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ ตรงนี้ก็เป็นกระเทียม ตรงนี้เป็น ถั่วลันเตา เนาะถอนถั่วลันเตาออกปลูก แมงลักโหระพากระเพราอันนี้ตรงที่กระเทียม ถอนกระเทียมออกกระปุกหอมญี่ปุ่น นะมาตรงนี้ ตรงนี้เป็นที่ปลูกหอมนะคะ นี่เดี๋ยวยายจะถอนหญ้าออกดูนี่ ถั่วลันเตา <laughs> มาขึ้นออกดอกแล้วต้นหนึ่งเห็นไหมนี่ถั่วลันเตา นะ ดูโอ้ยสวยมากเลย อันนี้ก็สวยนี่ เออมันคนละดอกคนละอย่างกันนี่นะ ดู ดอกแบบนี้กับดอกแบบนี้ ดอกใหญ่มากนู่นทางนู้นเดี๋ยวพาไปดูทางนู้น นี่ดู จะถอนทิ้งก็เสียดายเสียดายเอาไว้มันก็ต้นใหญ่เกินอันนี้ยายแค่ดึงดึงมาจากบ้านมาลัยนะเนี่ย มาลัยเขาซื้อมานะ ยายก็เห็นเห็นเม็ดมันแก่ยายก็เลยดึงดึงมาแล้วก็มาโรยโรยทิ้งไว้ นะ อันนี้ก็แค่ต้นเดียวดูเพื่อนๆแต่ว่าแบบนี้ก็ดีเนาะมัน มันไม่สูงนี่ แค่สองต้นโอ้โห มาทีนี้ก็มาตัดใบพริกก่อนนี่ดูตรงนี้ เนี่ยยายว่าจะถอนทิ้งก็ เสียดาย นี่ <laughs> อันนี้ก็พริกอันนี้ก็พริกนี่แต่พริกยายเยอะแล้วถ้าพริกไม่เยอะยายถอนทิ้งแล้วไอ้ดอกดาวเรืองอะนะแต่พอดีพริกเรามีเยอะนั่นหักแล้ว มันหัก มันหนักขนาดยังไม่มี ยังไม่มีดอกนะ ถ้าพริกยายไม่เยอะยายถอนทิ้งแล้วเนี่ยดาวเรืองอันนี้ มาเดี๋ยวขอไปตัดใบพริกก่อนเดี๋ยวว่าจะถอนหญ้ามันไอ้นั่นดินมันแฉะนะ ดินมันแฉะมันถอนไม่ค่อยสนุกนี่ดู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 เอานี่ นี่ผักชีลาว ขึ้นมาแป๊บเดียวเองโตแล้วนะ ขึ้นเองนะคะ มาขอตัดใบเสียดายเด้ลืมเอาอะไรมาใส่ใบมัน เอาไปไว้ แกง ลืม ลืมเอาอะไรมาใส่ใบพริก ไม่ได้ตั้งใจหรอกไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาตัดใบนะ เราตัดเอาแต่ใบแก่ๆแต่แล้วกันนะ อ่อนๆแล้วค่อยว่ากันไหม เอาแต่ใบล่างๆแก่ๆก่อน อ่อนๆเดี๋ยว วันหลังค่อยมาเด็ด เอาไปแกง ยายเขากัดเก็บก่อนเด้อ นี่นะคะเพื่อนๆเสร็จแล้ว ดูพริกยายดูเอาเด้อนี่ <laughs> อันนี้พริกอะไรไม่รู้นี่ยายเรียกเอาเองเด้อ ดูดูดูเนี่ยตัดใบออกแล้วดู พริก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 มัวแต่คุยกับข้างบ้านอยู่เพื่อนๆ <laughs> ข้ามรั้วคุยกันอยู่ตั้งนาน โอ้ยขูดดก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  นี่อีกพันหนึ่ง ดูดิ ดูดิ ไปเดี๋ยวไปทำด้านโน้นต่ออันนี้เสร็จแล้วด้านนี้ ไปต่อด้านโน้นต่อ เอ๊ะจะสุกแล้วจะสุกแล้ว วู้สวย สวยสวยสวย สวยไม่รู้จักบรรยะบรรยัง ฮะ มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยหนึ่งเมื่อกี้นั่งคุยไอ้เนี่ย ข้าม <laughs> คุยกับข้างบ้านเขาปลูกสตรอเบอรี่ เขาซื้อมา นี่ ต้นหนึ่งนะคะเพื่อนๆต้นหนึ่งก็ไม่ใช่ไม่ใช่ยายรู้อยู่ต้นสตรอเบอรี่นะมันก็จะอย่างนี้แหละเนี่ยต้นหนึ่ง เขาซื้อมาต้นละหนึ่งยูโรประมาณเกือบสี่สิบบาทต้นหนึ่งนะ หนึ่งยูโรเนี่ย เขาบอกว่าเขาเขาปลูกสตรอเบอรี่ซื้อมานะเขาบอกไม่ได้ไม่ไม่ได้เอาในสวนนะเพราะว่าของเขาเขาบอกว่าปลูกเอาแต่ในสวนในสวนมันไม่สวยปีนี้ก็ ลูกเล็กๆเขาก็เลยลองซื้อมาปลูกดูใหม่ดูเขาว่าอย่างเงี้ย นะยายก็เนี่ยแหละปีก่อนเนี่ย เนี่ยร่องนี้ยายซื้อมาเนาะ เพียบเลยสตรอเบอรี่ใหม่แต่ว่า ตัวทากมันกินของยายนี่ ไม่จะเก็บไปตำกิน มีสุกหรือเปล่า หาดูสิ ไม่มีอ่ะ โอ้เดี๋ยวให้ดูฟักทอง ว่าจะเอาอะไรฟักทอง ว่าจะเอาอะไรมาหนุนหน่อยฝนตกตก ตัวทากกินของยายหมดแล้วมั้ง ไหนล่ะ ไหนล่ะลูกฟักทองว่าจะโชว์หน่อยไปไหนแล้วล่ะ นี่ดูดิ นี่ทากนี่สี่ห้าตัวอยู่นี่นี่ นี่อันนี้ ฟักทองเยอรมันโน่นฟักทองไทยมีอยู่ลูกเดียวแล้วมั้งเนาะ โอ้ยตัวทากเพียบเลยนี่ พาไปดูถั่ว นี่ จะแก่แล้วเพื่อนๆนี่จะแก่แล้ว เริ่มจะแก่แล้วนี่ที่ยายเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ โอ้โหดูดิ บักเอฟบักเอฟเลยถ้าเขาแก่นี่ อืม ไว้ทำเมล็ดพันธุ์ ฮะ ว่านี่ยาวเหยียบโอ้ยอยากเก็บเด้นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บบัว เดี๋ยวเดี๋ยวจะเก็บแล้วจะไปวัดให้ เอฟ ซี ดู โอ้ยสะออนแต่ทั่วยายเนี่ยโอ้ยดูดิ เนาะ ไม่น่าเชื่อเลย ไม่น่าเชื่อเลยถั่ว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  <laughs> พูดถึงนะถ้ามันโตหมดนะถ้ามันใหญ่หมดนะโอ้ยถ้ามันไม่เกิดอะไรผิดพลาดนะเพื่อนๆเฮ้ยมันจะขนาดไหนอะ ชื่นใจพอใจมากเลยเดี๋ยวปีหน้ายายจะ ทำให้มันดีๆหน่อยเอ้ยอย่าพูดอย่าพูด เผื่อมันผิดพลาดประการใด อย่าพูดอย่าพูด <laughs> อย่าพูดไว้ก่อน ตัดใบมะเขือเทศเมื่อกี้คุยกับข้างบ้านมะเขือเทศเขา เป็นโรค เขาเก็บเขาเก็บมะเขือเทศไว้เกือบหมดแล้วนะ ไอ้ไอ้ที่มันยังไม่สุกเต็มที่เขาก็เก็บหมดเกือบหมดแล้ว เพราะว่ามันเป็นโรคเพื่อนๆถ้าเราไม่เก็บเดี๋ยว ไอ้ตัวตอนแรกมันเป็นที่ใบต่อไปมันก็จะไปลามที่ที่ลูกทีนี้ลูกมันก็จะแข็ง นะ เขาเก็บเกือบหมดแล้ว ส่วนแตงกวาเมื่อกี้ยายคุยกับเขายายกำลังกินแตงกวาเล่น เขาบอกฮะแตงกวาเธอยังอยู่นะพวกนี้ ของเขาตายหมดแล้ว เขาบอกว่าโชคดีจังแตงกวายายยังอยู่วันนั้นนานแล้วแหละน่าจะได้สองอาทิตย์แล้วแหละ อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์ไม่แน่ใจยายเก็บไปให้เขา รอบหนึ่ง แตงกวายายนะ ของเขาไม่ตัดใบออกเพื่อนๆยายเห็นแล้ววันก่อนใบเต็มเลยมันเปียกเวลาฝนตกน่ะ ใบมันไม่แห้ง มะเขือเทศเขาไม่ค่อยชอบน้ำ เนาะเวลารดน้ำรดเอาแต่ ข้างล่างไม่ได้รดจากข้างบน นี่เริ่มแตกแล้วนี่โอ้นี่เดี๋ยวเก็บไปด้วยนี่ เดี๋ยวค่อยเก็บนี่เริ่มแตก <laughs> ลืม ลืมเพื่อนๆนุ่นพี่มืนพี่มืนมาตามยาย เอ่อหกโมงแล้วเพื่อนๆลืมว่าวันนี้ยายต้องไปเล่นกีฬา แฟนยายเขามาถามว่า วันนี้ไม่ไปเล่นกีฬาเหรอยายบอกเฮ้ยลืมถามว่ากี่โมงแล้วเขาบอกว่าหกโมงปกติหกโมงครึ่งเนาะไป
โกหก
ฮะโกหก
โกหก
วัดโกหก Ich habe gesagt ลืมลืมลืมตัน
ลืม
ลืม vergessen
Onkel.
นี่ลุง Onkel ลุง
Mhm.
เฮียลืม vergessen ลืม Sport ตันไม่มันเกคำจาก heute keine Sport นั่นโกหกวะนะ
Mhm. Mhm.
เขาบอกว่าได้ยิน
Okay, reicht.
ได้ยินยายพูดเขาบอกโกหกบอกโกหกอะไรล่ะเออถามเรื่องกินเล่นกีฬาพอแล้วพอแล้ว เขาบอกลุงมันลุงลุง Onkel ลุงก็คือ Onkel ยายบอกว่าลืมเขาลืมกับลุงมันคล้ายๆกันใช่ไหมไปเพื่อนๆแค่นี้แหละ ว่าจะทำงานต่อลืมจริงๆเลยต้องไปเล่นกีฬา วันนี้หกหกโมง หกโมงได้หกโมงครึ่งต้องไป เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนกลับมาค่อยอาบน้ำ ว่าจะเก็บข้าวโพดไปต้ม เดี๋ยวค่อยเก็บวันหลังดีกว่าไปแค่นี้แหละ แฟนยายก็มาเด็ดมะเขือกินเปล่าๆเมื่อกี้ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึงไปถือ บรรยากาศวันนี้ เพื่อนๆมาอีกทางหนึ่งเด้อมาที่ทางว่าเก็บลูกพรุนวันนั้นนี่แต่ว่าเดินมาไกลหน่อยดู ยายว่าจะไม่ถ่ายคลิปให้ดูแล้วแหละแต่ว่าเห็นมันเยอะ <laughs> สามคน ไปข้างหน้าแล้วอีกสองคนอยู่ข้างหลัง อยู่ไกลมากเลยอีกสองคน เขาเขาเดินไม่ค่อยสะดวกทางมันไม่ค่อยดี คนอายุมากแล้วเนาะ อันนี้ที่เขียวๆนี่ก็คือหัวน้ำตาลนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ขณะนี้ น่าจะ เกือบทุ่มหนึ่งแล้วมั้งเพราะว่าเรา เดินมาตอนประมาณ หกโมงกว่า เนาะเดี๋ยวยายจะเดินให้ทันคนข้างหน้าไม่รู้ว่าเขาจะเดินถึงไหน วันนี้มีลม ยังไงหัวน้ำตาลพอดีเขาหยุดยายก็เลยมาถ่ายให้ดู นี่นะคะ <laughs> นี่เข้ามาตรงนี้ มาดูข้าวโพดโอ้ ดู ต้นหนึ่งมีสามอันอุ้ย นี่ ตรงนี้ทางที่เขาไป เดินไปดูหน่อย นี่ไง ทางที่เขาไปดู ดูเสา ดูไอ้นี่นะกังหันลม โอ้สวยมากๆเลยอ่ะข้าวโพดโอ้ ดูดิเพื่อนๆ